สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับการเปิดจุดบริการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็คือมีการเปิดเพิ่มเติมนะคะสำหรับจุดลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะว่าจะมีที่ไหนอย่างไรบ้างค่ะสำหรับกระทรวงดิจิทัลนะคะ เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า อี ดี กระทรวงการคลังนั่นเองนะคะ และธนาคารกรุงไทยก็ได้มีการเปิดจุดให้รับลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะคะ ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเพิ่มเติมที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เก้าร้อย สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งนายประเสริฐนะคะ รัฐมนตรีว่าการ อี ดี นะคะ ก็ได้ระบุจากข้อความการลงทะเบียนเข้าร่วมก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ต ณ วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านคนนะคะ แสดงให้เห็นว่าประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ จุดบริการนะคะ ก็คือสอบถามข้อมูลและให้บริการรับลงทะเบียนร่วมดิจิตอลวอลเล็ตก็คือศูนย์ดิจิตอลชุมชนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศ ที่ทำการไปรษณีย์ หนึ่งพันสองร้อย ทั่วประเทศนะคะ ธนาคารออมสินจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่ง ธนาคารธกสจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งค่ะ และธนาคารกรุงไทยจำนวน เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศไทยนะคะ สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลจะมีการแจ้งวิธีการลงทะเบียนและจุดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ